เราเจ็บครับ ผมตบได้แต่นุ๊กปายห้ามตบนะ
รอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ อยู่เคียงข้างไม่ใช่เพียงลำพังหากฉันทนยังมีฉันนั้นคนจะไม่ได้ดังชมอีกเข้าใจ ว่าเธอคงสำคัญต่อชีวิตใครที่ชมจากเธอ นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำใจ แผล และสักวันจะไม่ยอมแพ้ให้ใครที่เคย ทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาฉันมาเพื่อแทน ความเสียใจ
เจ็บเพื่อจำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคยทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อแทน ความเสียใจ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงจากจังหวัดสงขลาทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ได้มาเยือนที่
ครับผม
โซนภาคใต้อีกแล้วใน
โอเค
วันนี้ ช่วงซาวนะครับ
ช่วง sound check ครับผม อันนี้เราก็อยู่ ใน
ยัดแต่บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายกิบลงกับเงินคือกันแล้ว
เอาถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่ๆที่เล่นไฟอยู่ดับไฟทั้งหมดเลยครับ
ดับไฟทั้งหมดพี่ดับไฟทั้งนี้ เยี่ยมนี่ พี่สุดยอดมากพี่สุดยอดมาก มาคอนเสิร์ตเขาให้มาฟังเพลงให้มารับความสนุกจะมาถ่ายไว้อะไรกระดอกกระเดียแท้ อย่างไป มึงจะ อย่าบ้านะ ไป อันนี้เกลียวมันหลวมเพื่อนโทษที เอาเปิดแต่พี่สงสารเขา
เปิดนิดหน่อยเปิดนิดหน่อย นั่งรถมาประมาณ15 ชั่วโมงเต็ม
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ เราก็เหมือนกันครับ
มาออกมาตั้งแต่ตีไหนพี่
ตี 4:30
โอ้ตี 4:30
ก็เลยจะน้องสมอมหมดแล้ว
อู้น้องสมอมนะ น้องสมอมนะ ไอ้ออดรัดพี่เข้าใจนะ เดี๋ยวบอกไปเลยนะบอกไปเลยไม่ไหวนะเป็นสมอม ไอ้เข้มไอ้เข้มไอ้เข้ม
ตบพวงมาลัยจนจะหลุดแล้วมั้ง
ก่อนขึ้นรถเพิ่นน่ะเอาถือกูนะ
โอ๊ย
ก่อนขึ้นรถเพิ่นนะ ก่อนขึ้นรถนะไอ้เข้มแล้วสียังสี เอากูจะกินอีกอยู่ด้วยนั่น
เมื่อกี้ยังเพื่อนพูดไปแล้ว เอา
ก่อนจะขึ้นรถเปิดประตูปั๊บไอ้เข้มแล้วก็สิปั๊บไหวแม่ยานั่ง เฮ้ยพ่อแม่นทาแป้งก่อน
สีน้ำหอมสีน้ำหอมสีน้ำหอมด้วย
น้ำหอมทเวลพัด ขวดเขานะขวดประมาณนี้แหละใช้ได้ประมาณ2 วันแต่พี่เข้มอ่ะ คือนุกไปคือ ไม่กินเหล้าก็สามารถเมาได้ เมาน้ำหอมไปเข้ม
แล้วคราวนี้ขับไปสักพักขับไปสักพัก
ขับไปสักพักสงสัยง่วงนอน
ทำไงครับ
เปิดกระจก
แล้วผมนั่งอยู่ข้างหลังพี่เข้มผมนอนหลับอยู่
ไปปากไปยังสิล่ะ ลมทอปาก
ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใครหัวใจเป็นของเธอใช่เป็นของเขาเมื่อเขาไม่เอาเอากลับมารักษาเอง เอาความสุขเอาไว้ กับตัวเองเพื่อวันไหนที่เขาหายไปจะไม่เสียใจ
ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไม่โทษใครหัวใจเป็นของเธอใช่เป็นของเขาเมื่อเขาไม่เอาก็กลับมารักษาเองเก็บความสุขเอาไว้ กับตัวเองเพื่อวันไหนที่เขาหายไปจะไม่เสียใจ จะคิดค่าที่ในหูบอกหักเจ้าข้างแน่แท้ดีหักตั้งแต่แรกเห็นหูบอโอ้ยหัวใจอายเจ้าสิวาย เป็นไปได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจหักแท้จะง่ายเตรียมตัวมา เลิกคนอีหยังมือเป็นตาหากไว้เป็นตาแผงมีแฟนแล้วบอกแก้มแดงไอ้มักเจ้าแห้งหูบอ ช่างแม่นผู้งามรูปปากแดงแดงแก้มเป็นเตยิกแท้นอสิรังเกียจบอกขันอายอยากขอเว้าน้ำอยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มือใส่น้ำกันบอกขาดสีกอดสีหอมเสาแรงบอกขาดเลยสักวัน เสียว่าจึงใดก็ได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายโซโล่เซอร์ โอ้ยเหงื่อ
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาจะเปลี่ยนหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนั้นแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ ให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกและขึ้นบนสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดี ยวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมด ไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน